จะบอกว่า ลิปซิงค์ยังไม่ตรงเลยอ่ะ จบได้แล้วหยุดได้แล้วหมดกันแล้ว พอได้แล้วเลิกกันแล้วอย่ารื้อฟื้นขอฉันคิดเรื่องอื่นใช้ชีวิตแบบส่วนตัว ได้ไหม ก็ไม่ต้องรับรู้ฉันเคยรักรักเธอยังไง ก็ไม่ต้องรับรู้ทำร้ายฉันร้ายแรงเท่าไร ก็ไม่ต้องรับรู้ทิ้งฉันแล้วฉันเป็นยังไงรู้ไปก็เท่านั้น แค่คน ก็แค่น้ำตาที่มันไหลแค่นอนพักไม่นานมันก็สางไหม หยดที่เสียให้กับเธอไปบอกเลยฉันก็แค่เสียใจแต่ไม่ คือ คือ จะบอกก่อนนะ คือเวลาอยู่บ้านอะ ไม่ได้ออกสาวนะ คือตั้งแต่มีคลิปนี้มาเนี่ยมีผู้ชายในอินเทอร์เน็ตอยากจะมาเป็นสามีมากเลย คือแบบ คือทำเล่นๆเห็นน้องก้องเขาทำแล้วรู้สึกมัน มันมีแรงบันดาลใจอ่ะ ก็เลยแบบฉันต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่ง